ของ โพน้อยในดวงใจ เพราะโยมแม่หวั่นใจที่จะมารดต้นโพในวันนี้ถึง110กว่ารูปนั่นเองเจ้าค่ะ ในเรื่องแรกโยมแม่ไม่ แน่ใจว่าทุกท่านได้อ่านบ้างแล้วนะแล้วยังนะเจ้าค่ะ ที่บอกเป็นภาษาบาลีว่าจัตตาโรเตอสังขเยยขเยยะ โกติ เยสังนนายติ สัตตกายโยจะอากาโส จักวาราจนันตกา พุทธญาณัง อัปปะเมยังนสกาเอเตวิชานิตัง สิ่งที่นับไม่ได้ ไม่มีที่สิ้นสุด มีสี่อย่าง คืออากาศหรือจักรวาล โยมแม่ก็เคยคิดนะคะว่า ท่านทุกองค์น่าจะเคยเงยหน้าขึ้นไปในท้องฟ้าแล้ว เราสามารถจะเห็นแค่นิดเดียวเท่านั้นด้วยดวงตาของเราที่มองได้ไกลแค่นั้นเอง แต่บุคคลที่ยิ่งใหญ่คือพระบรมศาสดานั้น ในการที่จะตรัสรู้พระองค์ทรงมองไกลในสังสารวัฏตั้งแต่เริ่มตั้งปณิธานนะเจ้าค่ะ ทรงเห็นโทษภัยของวัฏสงสาร และเมื่อตรัสรู้แล้ว พุทธญาณของพระองค์นั้นกว้างไกลเกินใน กว่าที่มนุษย์เราจะเห็นได้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงมี พระปัญญาหรือพระญาณเสมอด้วยอากาศที่หาประมาณมิได้นั่นเอง เรามีตาแค่เล็กน้อยจึงเห็นได้แค่นี้ ฉะนั้นพระองค์จึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในการที่ลูกๆทั้งหลายจะมีโอกาสเดินทางไป แล้วจักรวาลล่ะกว้างไกลแค่ไหนก็ต้องตอบว่าพระองค์ตรัสว่าเป็นอนันตจักรวาล แต่ขณะนี้เราได้อยู่ในมงคลจักรวาล โยมแม่คิดว่า